ครับผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับ วันนี้อัปเดตอาการครับงัวหน่อย ดีขึ้นหลายครับนี่ ถือขันว่าเศร้าเลยก็ว่าแมนครับ ตอนนี้ ตุ่มในโตก็ยุบหายไปหลายเลย ในแผ่นหลังในข้อ ขางโตเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งในขอกดีกว่า <coughs> พวกนี้ หายเวิดแล้วครับ ปอดหมดแล้ว มันเป็นยัง มันจะเป็นหากดอก ฝนตกลิ่นพี่น้อง ไฟห้างกระดังไว้ กลางคอกครับ กระหมเอาขี้มันเนี่ยครับขี้แห้งมันใส่ไล่ยุ่งไล่หินออกไป สิมืดแน่ด้วยครับเด้อเพราะว่า ฝนกระตกครับตกลิ่นปอกแป๊กปอกแป๊ก นี่ครับเบิ่งครับ เห็นบ่ครับ ตุ่มยุบเบิดแหละหมุดเบิดแหละครับผม นี่เบิ่งห้อย นี่ครับเห็นบ่ครับเนี่ย กลายเป็นไอ้ แต่ก่อนจะเป็นตุ่มนู่นขึ้นนะครับเนี่ยมันยุบตุ่มมันยุบลงไปแต่ว่าเฮากับบ่สลาใจหรอกครับแต่ว่าในข้อนี่ยังหนาแต่ว่า ก็ยุบลงหลายครับผม อย่าดื้อที่แหละ ปกติสิบ่แนวนี้นะครับปกติสิ นิ่งให้จับครับนี่ฉีดยาคนดูหลายครับคิดแต่ว่าสิมาฉีดยามั่งนี่ เบิ่งนี่แอบขาหลังก็หายครับ ยุบลงหลายครับเบิ่งตุ่มตามโต บุ้มลงเห็นได้ชัดเลยครับผมจากที่มันนุ่นๆมันจะบุ้มลงบุ้มลงบุ้มลงแต่ก็บ่เป็นวันดำๆเลยครับ บุ้มลงเบิ่งในข้อนี่ยังนี่ก็มีแผล มันตันบ่แบก เจ้าใส่ถุงมือใส่ขวดมาใส่ถุงมือเท้าเลย ใส่ถุงมือข้างนึงเนี่ยข้างที่เจ้าถนัดนะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาทายาม่วงครับ หาที่ทายาม่วง ผมบ่ท่าครับ มันบ่อยากให้จับแต่นี่เบิ่งก็ฮู้ ตอนนี้ครับ เริ่มสิดื้อแล้วครับเริ่มสิแล่น เริ่มสิแบบบ่อยากให้เขาใกล้ครับเพราะช่วงนึงนะใครจับจังได้ก็ได้ มาเฟื่อซ้ำ ข้อนี่ก็ยุบแล้ว ตุ่มต่างๆก็เริ่มมุดลง เริ่มเป็นตุ่มแห้งๆมุดลงเป็น บุ้มลงครับตุ่มเป็นบุ้มบุ้มบุ้มลง ตามข้อแต่ก็ยัง เบื้องหน้าเบื้องตาก็ยังบ่ทันได้สดใสแห้งแต่ก็ดีขึ้นกว่าเก่าหลายครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ บ่มีหยังครับ ปลอดภัยตัวนี้ เป็น เศร้าเลยล่ะตัวนี้ก็คือกันครับตัวนี้จะเป็นพวกงัว นี่แป้งอีมุมนี่อีมุมหน่อยนี่นี่ขางท้องมันนี่ เอายาม่วงใส่มันในเด้อนี่ มันเป็นน้ำเหลืองไหลออกมา นี่ จับได้บ่เลยนี่ นี่มันเป็นน้ำเป็นน้องนี่เป็นหลุมนี่ ขางท้องมันนี่ อย่า ดื้อได้มึงถือเข็มอีกเด้มานี่ ออกมานี่เร็วๆออกมา มานี่ เบิ่งให้เบิ่งดู ให้เบิ่งดู งัวทุกตัวนี่ย่านผมเบิดครับ เพราะว่าผมจับมันฉีดยา <laughs> ทุกตัวนี่2 4 6 8 9 10ตัวตัวนึงอยู่ขอกผมครับ ตัวนั้นก็ว่าแต่เห็นผมกับ หูสั้นเปิดอาดลาดด้วยกันครับนะ เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าคอกเลย เพิ่นเพิ่งเอาหญ้ามาครับ เพิ่งเอาหญ้ามา แป้งลุงยังบ่ทันได้มัดเลยนี่เด้อ นี่เฮาก็เกลือแร่เฮาก็แขวนเลยครับ คืออย่าให้มันขาดเลยเกลือแร่นี่ ดีต่องัวเฮานำงัวจังสิได้อ้วนแล้วก็กินหญ้าดีครับ มันเป็นหยังเนี่ย ปอกกี้อยู่เฮือนบ่เว้ย ว่าจังไดเว้ยแสดงว่าลูกยางมันตายแล้ว เนี่ย เพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็ได้กุม ไอ้ เซตโตให้ ส่งเอาเว้นเพิ่นไข่อะไรวะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มหญ้ากินได้ ตุ่มก็เริ่ม บุ้มลงครับ คือมุดเข้าไปเรื่อย ขาบ่เจ็บ ขาก็บ่เจ็บแล้ว ปืนกับกำลังครับกำลังกินหญ้าได้พวกนี้บ่มีปัญหาครับพวกแม่ใหญ่ แต่มีแต่เดี๋ยว ฉีดไคโตซานบำรุงให้มันอ้วนเลยครับบัดนี้ ครับ แม่นี่ก็เพิ่งออกลูกใหม่ ได้อยู่ประมาณสักเดือนแล้วมั้งนี่ แต่กับเบิ่งงัวหน่อยเอ้ยกินยานะ เป็นยังคือสิทธิ์ถิ่มกินต้องไปดีๆนี่แหละเบิ่งครับ หมกนี่น้อยนี่ เบิ่ง จับในที่แหละให้จับเนี่ย เดี๋ยว ครับ น้อยๆกำลังเป็นตะสั่งครับแต่กับเบิ่งระวังเลยตัวนี้ครับคือมันตัวหน่อยแห้งครับถ้ามีปัญหามากครับอยากแก้การรักษา แต่ก็ เพราะว่าผู้แม่เพิ่นคือสิดีครับเพราะว่าตอนที่เพิ่นคลอด ก่อนเพิ่นสิคลอดนะมันเริ่มระบาดแล้วในคอกเริ่มเป็นแล้วก็พอดีมาคลอด ภูมิก็น่าจะดีขึ้นนะครับเนาะ แต่ก็ ไปเชื้อหน่อยนี่ครับมีแต่รักษาแผลภายนอกครับตอนนี้ รักษาแผลภายนอกอย่างเดียว ครับผม สำหรับผมมื้อนี้นายตั้งใจกะ มาอัปเดตอาการงัวอยู่ในคอกของหนาเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าการรักษา ก่อนหน้าคลิป ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลงคลิปไปเนี่ยว่าใส่ยาหยังรักษานะครับเนาะเดี๋ยวตามไปเบิ่งเอาก็ได้ครับ คลิปย้อนหลังสำหรับผมมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ